สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับหุ่นที่ได้กล่าวไว้ในคราวที่แล้ว กับตัวของ เอส เอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เอส Full Armor Double Zeta Gundam นักบินยูโดแอสตา Full Armor Double Zeta นั้น ปรากฏตัวในช่วงท้ายของภาค Double Zeta Gundam ในแผนการติดตั้ง Full Armor ให้กับตัวของ Zeta Gundam โดยเริ่มจากการสร้าง แฟสขึ้นมาก่อน โดยตัวของแฟสเนี่ย มันเป็น mobile suit ที่เป็นโมเดลในการสร้างเกราะให้กับตัวของ Double Zeta Gundam ดังนั้นแล้วแฟสเนี่ย เกราะของแฟสเนี่ยจะไม่สามารถถอดออกได้เหมือนกับตัวของ Double Zeta Gundam คือถูกสร้างมาให้เป็นตัวใหญ่เลย ส่วนปืนใหญ่ที่หัว ส่วนปืนใหญ่ High Mega Cannon ที่หัว และปืนใหญ่ High Mega Cannon ที่เอว รวมถึง beam saber ข้างหลังของแฟส ก็เป็นเพียงของจำลองที่ถูกสร้างมาเพื่อดูตำแหน่งในการติดตั้งเกราะเท่านั้น หลังจากที่ได้ทำการรวบรวมข้อมูลการทดสอบของแฟส จึงได้มาทำการสร้างเกราะด้านนอกของตัว Double Zeta และได้เรียกชื่อว่า Full Armor Double Zeta Gundam Full Armor Double Zeta Gundam จะมีการติดอาวุธเพิ่มเติมได้แก่ missile ที่เกาะบริเวณอก และก็ missile ติดตั้งเพิ่มที่แขน ปืนใหญ่ High Mega Cannon ติดตั้งอยู่ที่เอว และตัวเกราะก็ยังได้เคลือบสาร Anti Beam Coating เป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต้านทาน beam เหมือนกับตัวของเฮียคุชิกิ เรื่องราวของ Full Armor Double Zeta Gundam นั้นถูกใช้ในช่วงท้ายของสงคราม Neo Zeon ครั้งที่หนึ่ง ในการต่อสู้กับตัวของ Queen Mansa ที่เลนมี่โตโต้และฮูลูทูเป็นคนขับ สำหรับภายในเกม Fast จะเป็นหุ่นสาย shooter ก็คือหุ่นเน้นยิง จะมีอาวุธคือ Hyper Beam Saber ก็ beam ขนาดใหญ่เหมือนกับตัวของ Double Zeta Gundam Double Beam Rifle missile ที่ backpack แล้วก็ High Mega Cannon ที่หัว ส่วนถ้าไม่ตายจะเป็นการใช้ High Mega Cannon เป็นปืนใหญ่ที่แบกอยู่นั่นแหละ แต่เดิมแล้วปืนใหญ่ High Mega Cannon นี้ไม่ได้เป็นของตัว Full Armor Double Zeta Gundam เป็นของ Fast ใช้ แต่ภายหลังก็มีการเอามาใช้กับตัวของ Full Armor Double Zeta Gundam ในรูปแบบของโมเดลนะ ตัว High Mega Cannon เนี่ยมันก็จะใช้พลังงาน และ Full Armor Double Zeta ก็ต้องแบกอย่างนี้ ทำให้การใช้งานจะเป็นจะต้องถอดแพ็ค missile ด้านหลังออกไปหนึ่งแพ็คเพื่อใช้ในการติดตั้งปืนใหญ่ตัวนี้เข้ากับตัวหุ่นแทน ส่วนการบิวก็จะบิวไปที่การยิง ไม่เหมือนกับตัวของ Double Zeta ที่บิวไปที่การฟัน เอาละเราก็มาดู gameplay ของตัว Full Armor Double Zeta กันดีกว่า จากที่ได้แนะนำไป อาจจะสังเกตแล้วบ้างว่า อาวุธของ Full Armor Double Zeta นั้นเหมือนกับตัวของ Double Zeta ทุกประการเลย ก็คือจะมี ปืน หลักเป็น Double Beam Rifle แล้วก็จะมี missile ที่ยิงออกจาก backpack แล้วก็ตัว High Mega Cannon ที่ยิงไปให้ดูแล้ว ส่วนการโจมตีจะโจมตีได้สองฮิต นี่ สองฮิต ตีก็ ถ้า combo บนฟ้าก็ สามฮิตศัตรูล้ม อ่าสามสองฮิตสี่ hit High Mega Cannon ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งไม่ต้องถามว่า ความแรงจะแรงกว่าไหมก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเราบิวเป็นสาย เป็นสายยิง ไม่ได้เหมือนกับตัวของ Double Zeta ที่ตอนนั้นบิวเป็นสายฟันไว้ โอ้ย โอ้ย โดน นี่ นี่ก็จะเป็นการฟัน combo ของผม ก็มันอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าถูไถได้ ให้ฮิวเถอะนะ โอ้ย ขอบคุณที่ฟันฮิตเดียว อุ๊ย บาซูก้า จอยิงไงเหรอ เสย สำหรับถ้าไม่ตายจะเป็นการเรียกปืนใหญ่ High Mega Cannon มายิง โดยจะเป็นการถอดแพ็ค missile ออกหนึ่งแพ็คกันนะ ถอดแพ็ค missile ออกหนึ่งแพ็คเพื่อใช้เป็นปืนใหญ่ High Mega Cannon มาติดตั้งแทน ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าตัวของ Full Armor Full Armor Double Zeta Gundam ต้องพัฒนาเป็น ต้องบอกว่าตัวของ Double Zeta Gundam เนี่ยพัฒนาเป็นร่าง Enhance ก่อน ก็จะเห็นได้ว่าที่ไหล่เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น มันจะยาวขึ้นมาก จากตัวของ Double Zeta Gundam แล้วก็ตัว Backpack ที่หลังก็จะใหญ่ขึ้นด้วย เพื่อรองรับการติดตั้งของตัว Full Armor แล้วก็จะไม่ได้ถือปืนแล้วในร่างของ Full Armor เนี่ย ปืนจะเป็นการติดตั้งไว้ที่แขนแทน ส่วน ที่เอวเนี่ยจะเห็นกลมๆแดงๆที่จริงก็ต้องเป็น ปืนใหญ่ High Mega Cannon ได้เหมือนกัน แต่เกมนี้ก็ไม่ได้ใส่มา มันก็เลยทำให้ ตัวของ Double Zeta Gundam นี่ ก็แทบไม่ต่าง ไม่ต่างกันเลยกับตัวของ อ่า Full Armor ไม่ต่างกับตัวของ Double Zeta เลย โจมตีได้สองฮิตอ๋ออธิบายการโจมตีไม่หมดเลย การหมุนตัวฟันก็อาจจะเห็นบ้างแล้ว ส่วนการโจมตีพิเศษจะเป็นการพุ่งชน อย่างนี้ โอ้ จับทุ่ม โอ้ย เดี๋ยว หลบไม่พ้น โอ้โห ฉันไม่ยอมโดนตีหรอกนะ อุ้ย หลบ หลบได้เหมาะเหม็ง เอาปืน ถ้าไม่ตายไป ก็จะยิงมิสไซล์ปนไปด้วย โอ้โห ยิงจากเงามืด โอ้โห โอ้ย ท่านี้ไม่เอา โอ้โห เป็นท่าไม่ตายเลยนะนั่นน่ะ นี่ เคาน์เตอร์ได้ จบไปหนึ่ง เรียบร้อย การฟันก็ damage ไม่ได้แรงนักหรอก เพราะว่า บิวหุ่นเป็นหุ่นสายยิงอะนะ การฟันก็แค่ตัดจังหวะเฉยๆ นี่ความแรงมันอยู่ที่นี่ damage ตั้ง สี่พัน กันนะ ปืนไฮเมกาแคนนอน โอ้ย กาดไม่ติดสักทีเลย โอ้ นี่เรียบร้อย ติดละ ผลปุ๊บติดปั๊บเลย อุ้ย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 ยิงต่อเนื่อง อุ้ยฟันฮิตเดียวเลยโอ้ไม่ใช่ อ้าว เบรกแตกแล้ว อย่าห้าว อิดดี้ อ่า วิงแมนก็ สภาพ ไม่ได้ฮิวเลือดตัวเองเลยนะฮิวให้วิงแมนเฉยๆเนี่ย โอเค สภาพนี้น่าจะไหว อะไรอะไรอะไร ใครล็อก โอ้ไม่อยากได้ วี ทู เลย วี ทู เคาน์เตอร์ยาก เอา เอฟ เก้าหนึ่ง ก่อนดีกว่า แต่ว่าบอทก็คงจะ มาลุมกระทืบแล้วล่ะ อันนี้ วี ทู หรือ เอฟ เก้าหนึ่ง โอเค เอฟ เก้าหนึ่ง เอฟ เก้าหนึ่ง น่าจะเคาน์เตอร์ง่ายกว่า พอ เอฟ เก้าหนึ่ง ก็ใช้ดาบ บ่อยอยู่ โอ้ใช้ดาบบ่อยแต่ก็เคาน์เตอร์ไม่ค่อยทันเลย สวย สงสัยต้องพูดเคาน์เตอร์บ่อยๆแล้วล่ะ แบบพูดปุ๊บเคาน์เตอร์ทันปั๊บ ยิงสองนัด ยิงสองนัด เอาไป missile ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จไปหนึ่ง ต่อไป บี ทู ตัวอะไรอะ Crossbow เอ็กซ์ ทู โอ้ย แต่ที่จริงเราจัดการ บี ทู ก่อนก็ได้นะ พอดูแล้วเลือดมันเหลือน้อย โอ้โห มัน โฉบมางี้เลยเหรอ นี่โฉบอย่างนี้เหรอ นี่ปืน ต้องรอตัว เซต เอ่อ เอ็กซ์ ทู มา ให้วิงแมนมันได้ฮิวกัน ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวสักพักวิงแมนก็จะตาย แล้วเราจะไม่รอดเหมือนกัน โอ้ย เอ็กซ์ ทู ว่า เอ็กซ์ ทู จะล้มแล้ว โอเค เอ้าหันหลังเหรอ เอาปืนใหญ่ไป ขึ้นฟ้า คอมโบบนฟ้า เบามากเลยนะเนี่ย แต่ก็นะ คอมโบเน้นตีมันก็ ก็สภาพก็น่าจะออกมาประมาณนี้แหละ เพราะว่า ผิวฟันไว้ นี่ ฟันเก่ง อ๋อ ไฮเมกาแคนนอน รู้สึกไม่โดนนะนะ อาวุธที่ใช้ทำมาหากินเลยนะนั่นน่ะ เคาน์เตอร์ได้ยังไงเนี่ย ลึงอยู่ ติดขอบอีกแล้ว นั่นไง ติดขอบ ไม่โดนจริงด้วย ถอยยิง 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 เราได้เปรียบเรื่องระยะ เราไม่เหมือนคิวบัลเล่หรอกนะ ที่ต้องเข้าไปชิดเท่านั้นนะ เอาละ วิงแมนจะล้มอีกคนซะละ โอเค ด่านต่อไป G Shell เอา G Shell ก่อน G Shell ก็เคาน์เตอร์พอได้อยู่ ง่ายกว่า Turn X อ่ะ นี่ คอมโบบนฟ้า คอมโบเดิมๆ อ้าว มาโดนดีโอเล่นเกต ก็เลยชะงักกลางทาง สามฮีท โอเค ถ้าไม่ตายปะ สามฮิต นี่จรวด missile ถ้าไม่ตายก็เหรอ โอเค ตอนมัน โอ้ย อันนี้มันชอบกระโดดมาข้างหลัง สามฮิต จรวด missile ไป ปืนกระสุนหมด โอเค หลบข้างแล้วเรา action เพิ่มกระสุน อุ้ย หลบได้ไงเนี่ย ตะลึงอีกแล้ว ตะลึงในตัวเองอีกแล้ว เออ ถ้าไม่ตายรัวๆเลยเนาะ พอเรา ให้ฟันสักหน่อยก็ ถ้าไม่ตายรัวๆเลย คอมโบเดิม เอ้า ใครไม่ใกล้แคนนอนไม่โดนอีกแล้ว อาวุธที่แรงที่สุดเลยนะนั่นน่ะ ไม่โดนซะงั้น เอาละ เหลือเทิร์น X อ้าว อยู่ตรงนี้เหรอ ก็ ยังไม่ต้องใช้ถ้าไม่ตายก็ได้ รอตอนที่วิงแมนมันล้มก่อนก็ได้ ค่อยใช้ โอ้ย งานหยาบ โอ้ย หลบทัน โอเค Double X เออ ไม่ใช่ Double X อ่า Turn X Turn X จะพุ่งมาประชิดตัวก่อน แล้วค่อยเอามีดแทง แต่อันนี้พุ่งมาจับเลย พุ่งมาเร็วมาก อันนี้พุ่งมาจับ อย่ามาจับ อย่ามาจับ นี่ บอกแล้วว่ามันพุ่งมาโชว์มือก่อน โดนบอทเล่นเกตใส่อีกแล้ว ตีเลย ตีดีโอเลย เช มันจะ เราจะได้ชุบดีโอ แล้วก็มันจะได้มีเลือดครึ่งหลอด แทนที่จะใช้ชุดพยาบาลเปลือง เอาละคิดว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วล่ะ ไซโคกันดั้มอ่ะโอ้ย ไฮไม่ใกล้แคนนอน ก็ได้เปรียบอยู่นะสำหรับการโจมตีหุ่น ที่ต้องใช้หุ่นที่มีไอฟิว เพราะว่าอาวุธอาวุธบีมเรา หนาแล้วก็แรงมาก แต่ยังมีจรวด missile ที่ เจาะไอฟิวได้ด้วย ถึงจะมองไม่เห็นแต่เมื่อกี้เหมือนมันหันหลัง ก็เลยเดาออกว่าจะยิงจากข้างหลังท่าเท่ เน้นเท่แต่ก็โดนยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห อันนี้โดนอันนี้โดน อันแน่ ข้อตีนคู่กดการ์ดแล้วไม่ทัน โอ้โหพุ่งชน เกลียดมากเลยถ้าพุ่งชนเนี่ย มันเร็ว ไฮเมกะแคนนอนเต็มหน้า ยิงให้หมดเลยแล้วเร่งโลแอคชั่นจะได้ฮิวด้วย แล้วมาระเบิดพลังในตรงหน้าแล้วจ้ะ โฟ ไฮเมกะแคนนอน รุนแรงมาก จริงๆถ้าดับเบิลเซต้า ถ้าเล่นเป็นสายยิงก็อาจจะได้ความรุนแรงขนาดนั้นเหมือนกัน แต่ว่า เราอย่าฝืนธรรมชาติเลย ตัวนั้นมันเป็นหุ่นเน้นฟันส่วน Full Armor เป็นเน้นยิง เอาละสำหรับ gameplay ของตัว Full Armor Double Zeta ก็จบไปแล้ว สไตล์การเล่นก็จะต่างกับ Double Zeta ลิบลับเลย สำหรับเนื้อหาก็จะไม่มีอะไรมากก็แค่เอา Double Zeta มาติดเกาะ ไม่ใช่ติดเกาะกลางทะเลนะติดเกาะเพิ่ม ให้ตัวมันพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สำหรับหุ่นตัวนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าตัวหน้า ลาละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
犠牲はつきものだ。